อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมในเกม Little Nightmares นะครับผมก็ขอบอกไปก่อนว่าผมจะ New Game นะครับเพราะว่า ผมได้เล่นไปแล้วนะครับในเอ้ยผมได้อัดภาคสองไปแล้วนะครับแล้วก็ เกิดปัญหามันลงในแฟนเพจไม่ได้แล้วผมก็จะทำ อี พี หนึ่งใหม่แล้วก็ถ้า อี พี หนึ่งแล้วก็จะลง อี พี สองพร้อมกันเลยนะครับก็ อาจจะไม่งงนะครับในในคลิปนั้นในคลิปภาคที่สองนะครับผมจะพูดเหมือนจะพูดว่า เอ่อให้ไปติดตามในเพจนะครับก็ จะติดตามก็ได้นะครับเดี๋ยวก็พิมพ์ประกาศในแฟนเพจไปแล้วว่าจะทำ Little Nightmare ซีรีส์เนี้ยเออใน YouTube ใหม่นะครับก็โอเคก็ติดตามใน YouTube แล้วกันถ้าอยาก ดูเนื้อเรื่องต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้ part หนึ่งกับ part สองจะลงพร้อมกันเลยนะครับขอบคุณครับ New Game ไปเลย ก็เนี่ยนะครับผมเล่นไปแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเล่นหนึ่งตามในคลิป part สองเลยครับเดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้แล้วก็ จะเล่นถึงนั่นแหละครับ part part สองเลยฮะโอเค ไม่งงเนาะเดี๋ยวจะเล่นถึงตรงนั้นแหละโอเค ชุดเคชา มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร มึงจับกูมาทำไม ก็รู้กูกลัว มันจะจับกูมาทำไม ผีแน่ๆ <laughs> ไปกู กูมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ย ไปได้ไหม ออกไปเลยอ่ะมาจับตัวเรามา ทำไม เอ่อ สำรวจก่อน มันไม่มีอะไรน่าสำรวจหรอกเพราะว่า แรกมันน่าจะไม่มีผี ผมก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผมอัด Little Nightmares อ่ะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะฮะผมก็จำอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผม เคลียร์ปัญหาชีวิตเยอะมากนะไหนจะเพลงไหนจะอะไรอีกนะฮะ เฮ้ ไปเลย เฮ้ยจะตกไปปะเนี่ย อย่านะ แค่ทักมาเดี๋ยว อือ โอเค ไปกูจะไปแบบเงียบๆไม่มีอะไรน่ากลัวโอ้ ถ้าเป็นทางอย่างนี้ ลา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  ไม่มีอะไรต้องกลัวพี่กระโดดโชว์กรู เฮ้ย เคชา มันนี่เลยจับกูเหรอ จับกูอย่างนั้นเหรอ ลงไปเลย มา ฝนตกฮะ โอ้โห เข้าบ้าน อย่าเจอนะเว้ย มีปะวะ ใช่มันเป็นบ้านไม้อ่ะ ผมกลัวมันได้ยินเสียงเลย มันจะเป็นบอสตัวอะไรนะ เฮียแล้วไง ไม่มีอะไรมั้ง ไป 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 หุย เฮียละ อย่านะ อย่านะ ขึ้นไม่ได้นะอย่านะ เปิดประตูแน่เฮ้ยแจ๊ะ อืม ต้องใช้เก้าอี้ ผมขอยิ้มหน่อยนะฮะ อึ๊บ จับสิ เสียงดังไปเปล่า โอ้ยอย่างแย่เลยอะอะไรเนี่ย อุ้ย รออะไรอะ ชิบมันอยู่แถวนี้แน่ๆเลยทุกคน มันอยู่แถวนี้แน่ๆกูจะปิดไฟแล้วก็นั่งย่อกูรอแหละ เฮ้ยไม่มี ไปทางนี้เหรอ ไปดิ ต้องย่อเข้าไปเหรอ โอเค ไปเลย ไปเลย อาจจะไปเซฟก่อนมาเตรียมโหลดผีใส่กูแล้ว มีอะไรไหม ไปไม่ได้เหรอ ดึบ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  แปลว่าต้องไปทางนี้เอ้า แล้วเด็กมันโดนลากมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อหรือว่ามันเป็นคำใบ้ให้เราเปิดอันนี้ เอ้า จริงด้วยเฮ้ย ไอเฮด เฮด ไอเฮด ไอเฮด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 ไปไหนไอเฮดไปไหนรอข้าด้วย อ๋อมาผิงไฟหนาวเหรอ ก่อนหน่อย อืม มาละ มาแล้วนะเพื่อนเฮด ผมว่ามันต้องไปข้างบนเหรอ ใช่ด้วยปะ เอ๊บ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  รองเท้าใครเนี้ย ฮึบ แล้วก็ไปทางนี้เหรออ๋อทางนี้ เฮ้ อยากมีอะไรนะเว้ย ไม่อะ เฮ้ย อะไรกูไปก่อนกูกลัว ต้องวิ่งเหรอ ภารกิจต้องวิ่งเหรอ โอเควิ่งสู้ฟัดได้กูจัดให้เลย ฮึเจ๊ะ ไปทางไหน มีตะเกียงเซฟเตรียมโหลดผีใส่กูแล้ว มันเตรียมเอ้ยรูนี้แน่ๆกูไปแล้วกูอ่ะอ่ะอ้าว ไม่ใช่รู เฮ้ย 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 ไปแล้วกูวิ่งยาวกูวิ่งยาวกูวิ่งยาวกูคือจับพนมวิ่งยาว ไปไงอะ หนึ่งไม้เหรอ อึ๊บเนี่ย เฮ็ด เฮ้ย โอ้โหไอ้หนอนชาเขียว อย่ามาจับอย่ามาจับกู วิ่ง วิ่งภารกิจต้องวิ่งกูต้องวิ่ง เอาต้องขึ้นเหรอ เซฟก่อน ดูตะเกียง โอเค เฮ้ย ตกใจหมดอีก อาจจะไม่มีอะไรละ โอ้ยยิ่งขึ้นยิ่งมืดอ่ะ โอเค ระวังต้องระวัง อันนี้เหรอ อาจารย์จ้า โอ้รอด รอด วุดวิด เปิดอันนี้อ่ะแล้วก็ลงไป เฮ้ย อืมทางนี้ปะเนี่ย ไปเจอปะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรแล้วไม่เห็นน่ากลัว <laughs> เฮียละ เฮียละ เฮียละทุกคน เฮียอะไรอะมันมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ แป๊บนึง โอเค ใครเขาทักก็ไม่รู้ มา ไม่มีผีนะ เดี๋ยวมันมีไฟ ต้องพังวงจร อยากเห็นว่ามันเป็นยังไงวะ ถ้าเดินเข้าไป ที่ไหนอะ อ๋อ นี่ไง หลังประตู ไป โอเค ดึงประตูออกมา ฮึบ เอ้า ฮึบ โอเค ไปแล้ว มีเวลาตอกแตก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  ไม่ได้กิน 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 ตุ้มตุ้มไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ตุ้มตุ้ม จะไม่มีลีลา จะไม่มีลีลาอะไรทั้งนั้น โอเค ตัวเราเหนื่อยเหรอ เดินไปเรื่อยแหละ คงจะไม่เจออะไร มีอะไรเปล่า อย่านะ มีอะไรเปล่า เฮ้ย ลืมจะปะ อะไร กล้องวงจรปิด โอเค อึ๊บ จุดเช็ค ผมเห็นเจ้าเห็ด เฮ้ยเจ้าเห็ด โอ้ อะไรเพื่อน กอดหน่อยแล้วกัน อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอ๊ วิ่งไปทางประตูเลย เด็กหลับ อะจะ เฮ้ยเพื่อนอย่าพีคเพื่อนอย่าพีค ขอเล่นลูกบอลหน่อย ไอ้กระจอกเอ้ย ตามันบอดฮะ อยากขึ้นไปบนเตียงอ่ะเดี๋ยวนะ ขอไร้สาระ เฮ้ย อ๋อนี่ไง โอ้โห ทางไหน ปีนเหรอ ฮึบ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  โอเคปีน อ่าไม่เดิน เอ้า อ้าว เดินดีกว่า อย่าตกนะเว้ย ไอ้หนูอย่าเสียงดังดิกูกลัวไอ้เหี้ย อ๋อ หิวเหรอ กูหิว หิว หิว ตรงไหนมีอาหารอย่าบอกนะเราต้องไปกินในหนูตัวนั้นน่ะ โอ้ย เฮ้ยเพื่อน อ้าย ต้องรีบไป เฮ้ย ขอบใจโยนมา โอเค ขอบใจมากเพื่อน จะหนีไปกับเราบ้าง ไปเปล่า ไปไหม เนี่ยไปเปล่าไปเด็กกอบอแล้วเนี่ย เพื่อน เฮ้ยตะลุงหมดจะ กูว่ามันแปลกๆแล้วนะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่ง ไปไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้สินะ โอเค ไป ฮึบ ไป อุ้ย โอเค อ่าจริงด้วย ไป ฮึบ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  โอเค ไอ้ ช่องเอกสารเหรอ ขึ้นไม่ได้ อันไหนอ่ะ มันก็ดึงไม่ออก โอเคเลย เอาตรงนี้ดึงไม่ออก ต้องไปทางนี้ ไป เฮ้ย ตัวเฮด ของพุทธคำยังไม่มีเลย มันจะดึงตัวไอ้นั่นขึ้นมาปะวะ โอ้โหลงไปกูวิ่งอีกแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไม่คุยกูไม่คุยกูไม่ยุ่ง ไฟดับแล้ว สบายใจฮึบ ตายแล้วเหรอ ให้เพื่อน อยากจะช่วยเพื่อน อะไร เกือบโดนกู อ้าว ตายก่อน ตอนนี้ไม่ตายละจะวิ่งเข้าไปเลย ฮึบฮึบ เอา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 ตลก โอเค เกือบไม่รอดกู เจ้าเฮดรอด้วย โหโคตร easy save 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 โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแฟนเพจก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจได้ด้วยนะครับผมโอเค part หนึ่งก็ขอจบเพียงนี้นะครับผมก็ บ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ